สวัสดีค่ะ ช่องเสี่ยงโชคลองดู วันนี้เอาหวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ของอาจารย์ไอติมมาฝากนะคะ ซึ่งอาจารย์ไอติมได้ปล่อยมาก่อนหนึ่งตัว อาจารย์บอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้เข้าค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวไหนนั้นที่อาจารย์ไอติมปล่อยออกมาก่อน ไปดูกันเลยค่ะ
บอกเลยอ่ะถ้างวดเนี้ยนะคะถ้าเลขไม่มาเดี๋ยวเรามาท้ากันนะคะว่าจะเอาอะไรดีที่มันสนุกสนุกนะฮะแต่อันไหนแต่ก็ต้องหาความมั่นใจให้กับตัวเองก่อนนะไม่ใช่ไปท้าสุ่มสี่สุ่มแปดนะคะเอะอะท้าเอะอะท้า ซื้ออะไรก็ได้ งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้เข้า อีกไม่เกินหนึ่งร้อยคนใครจะเข้ากลุ่มเข้าเลยค่ะลิงก์ด้านล่าง เริ่มเลยค่ะทุกคนค่ะและเป็นช่องทางที่ติดต่อกับไอติมได้โดยตรงเลยนะคะ